โอเคสวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม ช่องบัสทักแอดเพชรบุรีแล้วก็เพจรถบรรทุกแต่งแห่งประเทศไทยท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้โอเคคลิปนี้พามาดูกับสิบล้อแคระนะครับ <laughs> สิบล้อแคระคันนี้ก็ อ่าเพิ่งบิวเสร็จใหม่จากอู่ช่างยุธ หนองโพนะครับตอนนี้อยู่ที่อู่ช่างยุธ หนองโพราชบุรีนะครับ ช่างยุทธไม่เคยขัดจัดให้ตลอด ขอมาถ่ายทีไรก็ไม่เคยขัดเหมือนกันครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็น isuzu FRR210 นะครับตามที่ดูหัวแต่ว่าผม ก้มหาเลขคัสซีก็หาไม่เจอ ไม่รู้ว่าเลขคัสซีอยู่ไหนนะครับก็ไม่มั่นใจว่ากลัวจะแบบว่าวางหัวใหม่แล้วแบบ เออแบบสติ๊กเกอร์ FRR210 ผมก็ไม่มั่นใจนะครับผมก็ยังดูรถไม่แม่น <laughs> ยังดูแบบอ่าก็แบบ ยังไม่แม่นนะครับก็ยังไม่กล้าจะ firm ก็ ดูตามภายนอกก็แล้วกัน ก็คือถ้าดูที่หัวนะหัวก็จะเป็น คิดว่าหัวหน้าหัวเดิมเนี่ยเพราะว่า อ่าเนี่ยครับอุปกรณ์ข้างในมันก็ ยังเป็นหัวไทย ก็แบบรถตรงนี้ก็แจ้งตรงเพจอะแจ้งไว้ว่า FRR210 ตรงแล้วก็ตรง หน้าปัดหน้าปัดก็จะเป็น ตัว มีวัดเกณฑ์ลมนะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าตัวนี้มันสามารถจะแปลงหน้าปัดหรือว่าใช้หน้าปัดด้วยกันได้หรือเปล่า แล้วก็ เครื่องเครื่องก็จะเป็นเครื่องเดิมนะครับ หก เอช เค หนึ่ง แล้วก็เห็นที่ดูภายนอกก็จะมีการเดินระบบท่ออินเตอร์ท่อเทอร์โบใหม่ เทอร์โบไม่มั่นใจว่าจะเปลี่ยนลูกใหม่ด้วยหรือเปล่า แล้วก็ส่วนกันชนหน้า ของชุบกันชนหน้าก็ ยื่นนะครับ ยื่นกันชนออกมาใหม่แล้วก็แปลงกระจังหน้าเป็นตัว King of Truck นะครับเป็นคลี่แบบเนี้ย forward ติ๊กเกอร์น่าจะแปะใหม่นะครับ สีก็เป็นสีเขียวมะนาว ชุดสแตนเลสจากง่วนเฮงโครเมียม นะครับของชุบ กระจกขากระจกเลสกระจกเงานะครับ กระจกเงา
เอฟ อาร์ เก้าสิบ แอล
เอฟ อาร์ ใช่ไหม
เอ็ม จีวัน
อ่า
เอฟ อาร์ เก้าสิบ แอล
อ๋อ เลขคัสซีมันมาอยู่ฝั่งนี้เนี่ยปกติมันอยู่ฝั่งซ้าย หน้ามาอยู่ฝั่งนี้
นั่นแหละแอบอยู่นะ
เราหาตั้งนานหาเจออ๋ออยู่ฝั่งนี้ <laughs> แหม โอ้ยเลนกล้องคือ อ่าแล้วมั้ง อ่า อ๋อสรุปว่าคันนี้ ดูคัสซีนะครับพอดีพี่เท่เขาหาเจอคือเป็น เอฟ อาร์ นะครับทีแรกก็ผมคิดว่าเออเป็นแบบพวก อะไรนะ เอ็น พี อาร์ หรือเปล่าเพราะ เอ็น พี อาร์ ก็มีคนเอามาทำสิบล้อนะครับคือเอามายัดใส่ปั๊มปั๊มลมนะครับ พี่เท่พี่เท่มาแล้ว มันขับมาแล้ว มันขับมาแล้วเดินขึ้นรถไปแล้ว ได้เลย นี่นี่นี่คันนี้เป็น เอฟ ซี เก้า จี วางเครื่องห้าสูบ ห้าสูบมันจะเป็นคอมด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราดูว่าจะถ่ายหรือเปล่าเนี่ย
เรารถเข้าอ่ะ
เออข่าวข่าว
เอาเข้าด้วยเหรอ
จะพี่ถ่ายถ่ายเลยเนี่ยถ่ายตรงเข่าเลยเนี่ยถ่ายเสียงกันเลยเนี่ยเบาะเลยเนี่ย โอเค มาดูต่อนะครับ ดับ ลงแล้วนั่นรีวิวเลยเนี่ย โอเค โอเครอชมเลยนะครับค่าสูบคันนั้น ไปอยู่ในเพจ ของช่องรถบรรทุกแต่งแห่งประเทศไทยแน่นอนนะครับ โอเค สรุปคือคันนี้เป็น เอฟ อาร์ แท้นะครับ เอฟ อาร์ แท้แปลงสิบล้อ ก็ พวกอ่านี่นะครับของชุบด้านข้าง สวยงามมากเลย ใหม่ๆ ข้างในก็เป็นเบาะนอนเรียบร้อยครับแปลงเบาะนอนแล้วก็แปลงเป็นเบาะลมเรียบร้อยด้วยนะครับมีวัดบูทนะครับแล้วก็วัดโวลต์ มี จี พี เอส ก็คือแปลงเป็นสิบล้อแหละไปจดทะเบียนมาก็ต้อง อมีการตั้ง จี พี เอส นะครับ ตามระเบียบกรมการขนส่งทางบก นี่นะครับพวกชุดพวกนี้คือที่อู่ช่างยุทธเขาทำเองหมดเลย แวบเลยสวยเลย คือเขาเอาคุ้มเองนะครับคุ้มเองแต่ว่าของเงาผมก็น่าจะเอามาจากอู่งวนเฮงผมมีร้านงวนเฮงสเปคนี้น่าจะรถผักนะครับ ไม่ผักก็ผลไม้ ตัวนี้เป็นไฟตั้งนะครับ รถไทยก็จะไม่มีโชว์น่องส่วนรถนอกก็จะมีโชว์น่องนะครับโชว์น่องประตูโชว์น่องตรงนี้ โรบอคอป เงาแวบเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมือหมุนนะครับ นี่นะครับอันนี้ ด้านข้างนะครับ กระบะก็จะเป็นประตูเปิดกลางได้นะครับประตูเปิดข้างได้ เออนี่ อ๋อประตูมีบนอันนึง นี่นะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็เป็นถังน้ำมันอลูมิเนียมนะครับ สองร้อย สามร้อยลิตรได้ลูกเนี้ย แล้วก็ลังเครื่องมือสแตนเลส แท่นสิบล้อครับ ตอนนี้ก็เป็นแท่นเตี้ยแท่นเตี้ยหกน็อตครับยังไม่ได้แปลงเป็นแปดน็อต ก็จะเป็นยางไซส์ เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะรู้สึกว่าจะแปลงเป็น เพลาเดียวนะครับนั่นใช่คือตัวเนี้ยก็จะแปลงจากสองเพลาเป็นเพลาเดียวนะครับโดย อ่าก็คือจะเอาเพลาหลังเนี่ยเพลาหลังไปสลับกับเพลาหน้า แล้วไอ้เพลาหน้าเนี่ยเอามาใส่เพลาหลังแล้วก็น่าจะควักเครื่องในออกด้วยน่าจะควัก ควักเฟืองข้างในออก เพราะว่าตัวหัวเพลานี่ ก็จะ อ่าเอาออกแล้ว ก็จะใส่ตัวแบบเพลาเดียวแทนเนี่ย คือแบบน่าจะเป็นตัวปิดเฉยๆไม่น่าจะมีตัวแกนเพลาข้างใน ใครรู้ก็อ่าเม้นกันได้นะครับ อะไรที่ไม่ชัวร์ผมก็จะพยายามไม่ firm และไม่พูดนะครับ เพราะว่า อ่าเดี๋ยวจะ รับความรู้ที่ผิดพลาดกันไป เอาที่แบบเห็นด้วยตา นี่ครับโช้คโช้คกันสับ ตัวนี้ช่วยได้นะครับสิบล้อที่ว่าเวลาวิ่งแล้วเด้งหรือว่าแข็งตัวนี้โช้คเนี่ยมันจะช่วยซับแรงกระแทกได้ เนี่ยครับโช้คกันสับ นี่นะ ตัวนี้มีประโยชน์ครับ บางคันก็จะใส่ทั้งกันโคลงทั้งโช้คเลยนะครับ นี่เพลาเดียวนะครับ ถ้าเป็นรถเพลาเดียวนอก เพลาเดียวนอกคือ ไม่รู้ว่าพูดหรือเปล่าแต่ว่าที่เห็นแท่น แท่นเพลาเดียวที่เชียงกงเขานำเข้ามาคือ ไอตัวเนี่ยไอตัวตุ๊กตาตัวเพลาบุกี้ตัวเนี้ยมันจะเลื่อนมาข้างหน้าหน่อยก็คือ ให้น้ำหนักกดเพลาอะไปอยู่ที่เพลาหน้าเยอะเพื่อมันจะได้ล้อจะได้ไม่ฟรีนะครับ ประมาณนี้นะครับ บั้นท้ายครับบั้นท้ายก็หุ้มสแตนเลสเรียบร้อยครับของเงาเลย เงาเงาเลยครับ คอกคอกแบบ <laughs> แบบน้ำแป๊บน้ำนะครับ แล้วก็มีโซ่ดึงเพื่อกันกระบะทาง กันทาง ด้านข้างก็หุ้มเป็นงานหุ้มสแตนเลสเรียบร้อยครับ สไตล์อู่ช่างยุธ หนองโพ สวยงามครับ อู่นี้ ผลงานดีครับ การรับประกันการดูแลหลังการขาย โล่ด้วย สวยงามมากครับคันนี้ สวยจริงๆ ชุดถังลมครับชุดถังลม ตัวนี้ก็จะเป็นสอง สองหม้อสองถังนะครับ สองถังแล้วก็ตัวแม่ปั๊มเบรก หัวยิง หัวยิงเบรกก็จะ มีอยู่ตัวนี้กี่หัวเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งหนึ่งหัว ผมไม่เห็น สองหัวสองหัวยิงเหรอ เฮ้ย อ๋อตรงนี้สองหัวยิงเหรอ อ๋อ อ๋อนี่สองหัวยิงนะครับ ไม่ใช่สาม แต่ว่าหัวยิงใหญ่นะ ลูกใหญ่นะครับตัวตัวแม่แม่แม่ปั๊มเบรกลูกใหญ่มาก น่าจะเป็นของรุ่นโปรเฟีย เออโปรเฟีย ทางเราโปรเฟีย ท่อก็เดินสดเลยครับ ท่อออกมาราวๆสามนิ้วนะครับ ออกมาสามนิ้วแล้วก็มาขยายเป็นสี่นิ้วข้างนอกนี่ สี่นิ้วครึ่งได้มั้งเนี่ย หน้าสี่ครึ่ง คานหน้าครับ คานหน้าถ้าดูก็ เหมือนจะกว้างกว่าของเดิมนะ แต่ว่าคานหน้าผมก็ไม่รู้ว่าของเป็นของรุ่นอะไรครับแต่ว่ามองดูมันกว้างกว่าหัวเดิมอ่ะมันกว้างกว่าของเดิมอยู่ เพราะว่าเนี่ยมันเบียดแอบเบียดอยู่นะตรงเนี้ย แอบเบียดติดๆอยู่ แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้าก็จะมีกันโคลงเรียบร้อยครับ ติดตั้งกันโคลงเรียบร้อยสเต็ปนี้ไม่ต้องถามรถด่วนแน่นอน เนี่ยครับ โอเค ถ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ อ่าทั้งเพจ รถบรรทุกแต่งแห่งประเทศไทย เพจนี้ก็คือกดไลค์แล้วกดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อติดตามเนื้อหาใหม่ๆและคลิปใหม่ๆแล้วก็ทางช่อง YouTube บัตทักแอดเพชรบุรีกด subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์ แต่ว่าได้เป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับก็โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ โหลเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ใช่เครื่องเดิมเว้ย ไม่ใช่เครื่อง หก เอช เค ครับดู โอ้โหล้นจัง พวกนี้มันเครื่อง หก เอช อี เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหมเมื่อกี้ ไม่เห็นคือฝั่งนี้มันเต็มจัดเรานึกว่าแบบเออนึกว่าเป็นท่ออะไรนึกว่าท่อบรรลุมาไหนได้เป็นเครื่องหกสูบครับคันนี้ หกสูบ อยากจะขวดเลยอะ แต่ว่าต้องขอต้องขอช่างก่อนนะเดี๋ยว ดูแค่นี้ก่อนดีกว่า โอ้สุดไปไหนวะ โอ้ยหกสูบไปเหรอวะ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบหกสูบ พี่แท้ หกสูบ น่าจะเป็น หก เอช อี หนึ่ง นะครับ เนี่ยคือแบบล้นเลยอะ เนี่ยเครื่องมายันนี่เลยเนี่ยเกียร์ เนี่ยหัวหมูไม่อยู่ตรงเนี้ย โอ้โห แล้วนี่คือกระบะเขาก็ เปิดก่อน ว่าจะเปิดอะไรมาเปิดแล้วจะเห็นมันนี่ไม่ธรรมดาว่ะ นี่ ตรงนี้ก็คือทำตีโหนกขึ้นมาเพื่อเว้นให้ฝาเครื่องมันอยู่ตรงเนี้ย โอ้โหสุด โอ้ยสุดจริงๆเว้ย อ่า แม่ ต้องถ้าเกิดว่าตอนปิดคลิปไม่ได้เดินเข้ามาดู ตรงนี้ก็โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยหกสูบเดี๋ยวอยากยกจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวขอช่างดีกว่าว่ายกได้เปล่า ไอ้ยาปั๊มเหลี่ยมครับ ปั๊มเหลี่ยมปั๊มใหญ่นะเนี่ยใช่ไหม เออปั๊มเหลี่ยมปั๊มเหลี่ยม น่าจะปั๊มใหญ่นะครับ ปั๊มใหญ่ก็ราวสองร้อยหก สำหรับ หก เอช อี หนึ่ง นะครับ อ่าเดี๋ยว โฟกัสก่อน อ่านี่นะครับ ดูรุ่นก่อน ไม่เห็นรุ่นไม่เห็นรุ่นที่ปั๊มอ่ะ อ๋อนั่น หก เอช อี แน่นอนครับ เป็นท่อขด ท่ออินเตอร์ยังไม่เดินใหม่ เป็นท่อขดอยู่นะครับ ท่อขดท่อเดิมอยู่ไอ้ท่อดำอ่ะที่เป็น ท่ออินเตอร์เดิมของ หก เอช อี หนึ่ง นะก็ ถ้านึกไม่ออกผมจะขึ้นรูปให้ดูนี่แบบเนี้ย ถ้าเกิดว่า วางเครื่องใหม่แสดงว่าวัดรอบก็จะใช้ไม่ได้ใช่ไหมเพราะรอบเดิมอ่ะ ไม่มั่นใจนะครับ ผมอยากสตาร์ทเครื่องเลย โอเคเรามาฟังเสียงเครื่องของ เจ้าหกเอ๊ะ มาฟังเสียงของเจ้า เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ ไส้ หก เอช อี หนึ่ง กันนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องกันก่อน
วางแล้ววางแล้วเออเหยียบคลัตช์ไปก็ได้ มันต้องรูด
ฮัลโหลฮัลโหล
นะ
ฮัลโหล
ไปไป
พัด พัด ไอ้เดือดไฟ
ว่า เตรียมหนี
เอาเลยเอาเลย
เตรียมยกหนีเลย
โอ้โห ตัวเล็กๆนะ
ว่า
วันรอบไม่ขึ้นนะครับ
ก็ไม่ขึ้น
เอาหลับวะ
นะ
ไอ้หลับวะ หลับหลับเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลนะเบิ้ลนะ
ต้องยกมันถึงจะมา พอยกแล้วมันถึงจะมาถ้ากดไปเลยมันสำลัก
แต่ถึงมันไม่โผล่เลย
เอาเรื่องอะปั๊มได้
เบรกมันเบรกหลังว่าต้องดู แต่เอาเหลืองนะหมก แรกคิดว่าหกซูปนี่กันนะวอ ซี เอส เค ไหนได้โอ้โหหก เอช อี
ปั๊มสาย แต่มองมันสำลักพอกดไปแล้วมันหายป่ะถ้าปั๊มหมดอ่ะ
อ่า
มันจะบรึบ สำลักฟันออกมาเป็นลูก
อืม
ทำปั๊มเยอะเหมือนกัน
ไม่กล้ากดหนักนะ
ไอ้นี่ปั๊มสายไม่ใช่เหรอ
ปั๊มสายปั๊มสายตัวเนี้ยปั๊มสาย ปั๊มใหญ่ปั๊มปั๊มเหล็ก
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเลย
ต้องมุดเข้าไปช่องเนี้ยเนี่ย
เนี่ย
นี่นี่มุด
เนี่ยกำลังปั๊มอยู่เนี่ย
ใช่นี่ว่าปั๊มเหล็กหรือใหญ่ไม่รู้อ่ะ เนี่ยเนี่ยช่องนี้เห็นมุดไปเนี่ย ใหญ่มั้งเนี่ยใช่ไหมปั๊มเหลี่ยม
อืมเอาเรื่องเลย โอ้ยใช่
เมาส์มันใหญ่อยู่นะ
มันเตือนอะไรวะเนี่ย มันเตือนมันเตือนร้อนเลย
ว่าหยกหัวแต่ก็เพื่อเจ้าของเขาไม่ปืมขอเลยแบบเออใหม่ดีกว่า เจ้าของแล้วรู้ว่ารู้ว่าใครไปด้วยไหม เพื่อแบบที่เขาแบบมกเขาเนี่ย เขาไม่เต็มใจไปแบบตัวแพ้ก็ เอาเขาดูแลดูแลเขา ใหญ่ปั๊มเหลี่ยม
อืมใหญ่ใหญ่
ปั๊มใหญ่
ซีเล็
ไม่ธรรมดาจริงๆครับ คือเห็นภายนอกว่าแบบเป็นสิบล้อเล็กแบบนี้แล้วคือแบบว่าแบบมันแตกแล้วนะ เครื่องนี่แบบไม่ธรรมดาอีกว่ะโอ้โห โอ้ยสุดไปไหนครับพี่โอเค รอบนี้จบจริงแล้ว กดปิดคลิปจริงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับไม่ว่าจะในในเพจหรือในช่อง YouTube นะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับทั้งเพจทั้ง YouTube เลยนะครับ YouTube บัสทักแอปเพชรบุรีคือช่องนี้ แล้วก็เพจ รถบรรทุกแต่งแห่งประเทศไทยคือ Facebook เพจนี้ครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ subscribe กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปรถใหญ่แปลกๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้าตราบใดที่วงการ ขนส่ง หรือเศรษฐกิจไทยยังยังเดินหน้าอยู่ รถบรรทุกก็ยังอยู่กับเราตลอดไปครับ แล้วก็ยังมีสิ่งแปลกๆมาให้เราดูตลอดโอเคก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ โอเคครับ
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.